สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MOC ด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่ในรถนะครับเดวิดก็ไปเช็คเอาท์นะครับที่แคนเบร้านั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้ครับหลังจากที่บอกว่าเรากินอาหารเช้าเนาะเป็นบลูกเกตต้านะครับเ,เักคะนทาสซ่บกับขนมปังแล้วก็ ไข่นะครับเดวิดก็เป็นผลไม้สลัดนั่นเองนะครับกินกับโยกสวัสดีครับสบายดีมากก็คือเดินทางจากนี่ไปเซนีเรอเวลาเดินทางประมาณ3ชั่วโมงนะครับเดินทางน่าจะขับขับทั้งน่าจะแบบไฮเวย์ฟรีเวย์นั่นแหละนะครับก็เซนีเราไปบ่อยแล้วนะครับไปคือแบบปีหนึ่งก็ปีละครั้งปีหนึ่งก็สองครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับก็บางครั้งก็นั่งเครื่องบินไปเนาะแต่ครั้งนรกก็คือขับรถเที่ยวนั่นเองนะครับเป็นทริป พันสองพันกว่ากิโลนั่นเองนะครับก็ถามว่าแบบไปช่วงนี้ก็คือกลัวนะสถานการณ์โรคระบาด in... in Sydney right now? Yes we're only gonna eat outside we're staying in an apartment มาเชากินนิดเดียวนะครับก็เลยให้ดิบิดมาแบบอยู่ปั๊มน้ำมันนะครับแล้วก็กินแซนดะ์วิชผมก็ ได้มาม่านะครับแล้วก็แคปมูส์สุ่มสุ่มเนี่ยนี่นะครับเกับเดวิดรวิง, in, งก็นะครับขับมาก็คือเข้าซิดนีย์ก็เจอสนามบินเลยนะครับนี่ก็เป็นเอมิเรต์แล้วก็คูเรนแอร์เวอร์จินแอร์โซรันเวย์อันเดอร์โซเบรกึงจ drive Under. But there were bad days getting close now it's not sunny day today no no not sunny again we've only had one sunny day so far welcome to my room in sydney i think i will be cooking in here Yes. Maybe. One day, I think. I so. think I'll I mean, cook so, It's so nice. You ought to use the room. Yes. Yes. Um, got everything. Oh, not that. In the mini bar. I don't think it's included. No, it's not included. Is there anything? Does Have they put something free? Uh, no, only the milk. <laughs> <laughs> nothing free. There's nothing that says, this is free on there, is there? No, they've got so, everything here. Yeah. They've got everything. The microwave, everything. Cooking, cool. cooking. If a dishwasher here. Yeah, very nice. And I think coffee. Coffee machine. Very important to have a coffee machine. You'll be very excited about this. There is a laundry. I need laundry. Because you've got to do your clothes your clothes, haven't you? Yes. Yeah. Laundry and dry. I oh, have. Yeah. Dining room. You give us some fruit. You show the fruit. You see, I chose the wrong option for breakfast this morning. What do you shoot? I had fruit for breakfast. Yes. Now I've got more fruit. Okay. And I suppose those would be some chocolates. Wow. i had a half bin, I haven't seen They're very big shrimps. Yeah, so they'd be tiny, tiny shells there, but <laughs> How you can use chopstick? How you know to use chopstick I'm half <laughs> Make me shake my head now. Mm. Tasty? Mm. It looks you know, like the one you. When know. I have first time in Hong Kong, I always love it. You like this? Yeah. It looks like the one. It looks right. Yes. It? yes. it looks correct. Mm. Taste mm. it? อืมโอเคไม่เทินเดคนับนี้ก็เป็นเป็ดนะเป็ดกับซอสเอบนอรีนี่เนอบนเ่นดูน้บนอะไรตเองก็นะครับที่ปิดฝาเพราะว่านกสีเก่านะครับจะมาฉกนะครับ ชอาหารของเรานั่นเองเนาะไคือติดทะเลก็จะมีนกแบบนี้ครับเยอะมาก I'll keep them covered. <laughs> I'll keep the silver all the way. one One now. Thank you very <laughs> Thank you. very much. Thank you. Thanks. <laughs> Got <it quick. laughs> oh, they, These people know <laughs> <laughs> oh. ดไม่เหอนเท่ากันถ้าเป็นวันแรกเลยนะครับที่มาถึงมาถึงประมาณสักบ่ายสามกว่าๆนะครับเพิ่งจะกินอาหารเย็นเสร็จนะครับก็เป็นอาหารจีนนั่นเองนะครับก็จะมีคลิป ที่ได้บิดได้กินไปนะครับกำลังถ่ายรูปลงอินสตาแกรมนะครับเดี๋ยวเราจะไปเดินที่ซิดนีย์โอเปร่าเฮาส์นี่ครับวิวสวยสวยงามมากเลยครับนี้นี่ครับอนนันก็จน่าจะมีแบบอ่าเปิดเพลงกันเนาะนะครับก็คือแบบเราไม่เคยแบบว่ามาตอนกลางคืนเลยนะตอนกลางคืนเพราะว่าส่วนมากแบบตอนถ้าเราไปกินข้าวใช่ไหมก็แบบเราก็ไม่ได้มาฝั่งนี้นะครับแล้วแต่ ทางนี้นะครับเราพักแถวๆนี้นั่นเองนะครับที่แถวตึกแถวๆนี้นะครับแล้วก็สามารถแบบว่าเดินออกมาได้เลยนะครับนู่นเป็นมาริออรนะครับโรงแรมมาริออร์ดแถวนะครับอ่านั่นก็จะเป็นคราวนะครับฝั่งนู้นเนี่ยตึกแบบสูงๆกลมๆนั่นใช่มก็เป็นคราวรีสอร์ทนะครับเนาะแบบช่วงนี้นะเขาน่าจะมีแบบว่าอ่าเลเซอร์โชว์หรือว่าไฟโชว์นะครับที่บอกว่าประดับกับต้นไม้นะครับก้าลังนะครับก็ 啊。